วันเกิดปีนี้นะครับของน้องเอมนะครับ ก็เรามารวมตัวสังสรรค์กันที่ภูเก็ตนะครับผมแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะอวยพรวันเกิดให้กับน้องเอมอย่างไรบ้างนะครับ ชมมาเลยครับ
นี่เป็นวันเกิดเอมขอให้เอมอยู่ร่มเย็นเป็นสุขขอให้ร่ำให้รวย มีแต่ความเจริญก้าวหน้า โอเค
โอเคอ่ะแม่ต่อครับ
<laughs> แม่ก็ขอให้น้องเอมกับพี่ปอจงมีความสุขด้วยกัน แล้วก็ อ่า มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น นะ นะทุก
เป็นวันเกิดว่า
อืมเป็นวันเกิดนั่นแหละ แล้วก็ ขอบใจที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับแม่
อ่า สุขสันต์วันเกิดนะครับอ่ะอันนี้เอาแม่
เอาอย่า
แม่ซาวแท็กเลยเสียงเอาแม่เอามามา
เอาไลฟ์สไตล์แบบเออ
ขอแม่ว่าให้ลูกเอ็มกับลูกปอ มีความสุข ให้รวยยิ่งขึ้นขึ้นไป
เกิดวันเกิด
สุขสันต์วันเกิดของลูกเอ็ม
ขอบคุณค่ะ
เอา เอาพี่เหรอ
ตาเราแล้วเหรอ
อ่ะถ้าเธอเอา
วันนี้วันเกิดน้องเอมนะ พี่สุก็ขอให้น้องเอมมีความสุขมากๆ แล้วก็มีคนรักเยอะๆ แล้วก็ขายของแบบรวยๆรวยยิ่งขึ้นไป ที่สำคัญนะ ให้มีน้องเร็วๆนะคะ
วันนี้มันเกิดน้าเอมลูก เอา อวยพรวันเกิดน้าเอมหน่อยลูกอ่ะ มองกล้องมองกล้องเอา เอาวางวางของวางของอวยพรวันเกิดให้น้าเอมหน่อย เอาวางวางแล้วยืนยืนข้างนาฬิกาอ่า อ่ะยืนตรงนั้นแหละอ่ะอวยพรวันเกิดน้าเอมหน่อยวันนี้วันเกิดน้าเอมเอา
ขอให้มีความสุข
เอาเอาใหม่ คัดคัดป้าบเอาสามไม่ยืนตรงตรง สามสี่เริ่ม
ขอให้มีความสุขมากค่ะ
อวยพรวันเกิดให้พี่เอ็มหน่อยที่บ้าง
ขอให้พี่เอ็มสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยวันสวยคืนนะครับผมและธุรกิจรุ่งเรืองไปข้างหน้าครับ
อ่า Happy birthday พี่เอ็มหน่อย
Happy birthday
เยี่ยมมาก
ขอให้พี่เอ็มมีความสุขเยอะๆรวยขึ้นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่า อ่า สุขภาพแข็งแรง อยู่กับพี่ปอนานๆอยู่กับพ่อกับแม่นานๆสาธุ
โอเค
ก็ขอให้พี่เอ็มสุขภาพแข็งแรง รวยรวยขึ้นไปอีกก็
วันนี้วันอะไรอธิบาย
วันเกิดพี่เอ็มครับวันนี้ก็ ขอให้ผ่อนบ้านผ่อนรถหมด ซื้อเครื่องบินเรือดำน้ำไปเลย
วันนี้วันเกิดน้องเอมพี่ก็ขอให้น้องเอมมีสุขภาพแข็งแรงนะครับการงานเจริญเจริญขึ้นไปอีกมีเงินมีทองเยอะๆหมดหนี้หมดสินเร็ว
นี่สำคัญเลย
สำคัญเลยค่ะ
นิ้งนิ้งเอ้ยพรเอมหน่อย
เดี๋ยวนี้เขิน
ครับผมครับครับวัน
สวยๆรวยแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อ๋อโอเค สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่เอ็ม นี่นะครับอันนี้ก็ จะถึงงานพิธี พิธีงานอะไรไม่ครบนี่คือเขาเรียกว่านั่งประจำที่แล้วครับนี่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 มีย้ายที่ด้วยนะครับแต่ว่านะครับบรรยากาศถือว่าดีนะครับแต่ว่า เจ้าของงานวันเกิดเราไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้แขกผู้มีเกียรติทั้งหมดนะครับนี่ นั่งอยู่ครับเรียงครับดูนะครับหน้ากระดานเลยครับ อันนี้คุณแม่พี่เขยพี่สาวหลานสาวอันนี้น้องสะใภ้ นี่คุณแม่อันนี้น้องสาวเอ้ย น้องชายเอ้ยคุณพ่อน้องนัทนี่เอาทีนี้ อันนี้คือน้องอีกคนหนึ่งนะครับต่างสายเลือดนะคนนี้เราต่างสายเลือดนี่แล้วเราก็รอ นี่ครับ นี่ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุกคนตบมือครับ
โอเคเสร็จแล้ว
ทุกคนนั่งทำอะไรกันครับ
รอเนาะ
อ๋อนะครับโอเค
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวมานั่นอ่ะ
หนึ่ง อ้าว เบาๆอ้าวโอเค เบาๆอ่ะ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ตามเลยตามเพลง
Happy birthday to you เป่าไหม
เปล่าค่ะ
อ่ะเป่าเลยครับเอาอธิษฐานก่อนครับอธิษฐานก่อน
เจ้าของเป่าเองยกเอง ทำแล้ว
อธิษฐานก่อนครับ
เปิดไฟเปิดไฟ
ไม่เป่าเค้กแล้วเปิดตรงนั้นเตรียมเปิดไฟเลย
เที่ยง
เอาเป่า
โอเค
นี่ เป็นไงบ้างครับเอาอธิบายความรู้สึก
ฮะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตที่ครอบครัวอยู่พร้อมหน้า
อ่า ครับอยู่ทุกคนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ปกติเป่าเค้กอยู่แต่กับเพื่อนไง
อ่าไม่ได้บอกกับพี่เหรอ
เอาบอกกับ
อ๋อโอเคโอเค เอาขอบคุณทุกคนหน่อยดิ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณใครบ้าง
ขอให้ทุกคนรวยๆ
ขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณแม่ที่เกิดลูกมานะคะกับพ่อ
อ่า อ่าแล้วใครอีก
พ่อพ่อไม่ได้เกิดพ่อช่วยแม่
พ่อไม่ได้เกิดได้ถ้าไม่มีพ่อก็ไม่มีน้อง ต้องพ่อช่วยด้วยโธ่ มีมีแม่คนเดียวน้องไม่มีนะ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยที่ที่มาในวันนี้
ไหนเอ่ยชื่อหน่อยดิครบทุกคนไหม
ขอบคุณ น้องมาน้องนัทน้องตีหมิงน้องแพรแม่นุ้ยพี่สุพี่เอ พี่รัก
อ่าจบครับ
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
จ้า Happy Birthday นะคะ
Happy birthday ค่ะ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ ป้าบจบไปแล้วนะครับสำหรับการอวยพรวันเกิดน้องเอมนะครับผม ก็ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ เป็นปีที่ เอ่อเราได้มารวมตัวกันสองครอบครัวนะครับ เพื่อมาอวยพรวันเกิดให้นะครับ แล้วก็มาเที่ยวประจำปีสำหรับครอบครัวเราสองคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อวยพรวันเกิดให้นะครับ และปีนี้ก็ขอให้น้องเอมมีความสุขมากๆสุขสันต์วันเกิดนะครับ เป็นที่รักของทุกคนนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ